คุณผู้ชมคะในช่วงที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะคะมีหลายภาพหลายคลิปที่มีการแชร์กันต้องบอกว่าเป็นแบบนาทีชีวิตจริงๆนะมีภาพหนึ่งเนี่ยคือตอนนั้นอะที่แผ่นดินไหวใช่ไหมแล้วแบบคอนโดสูงๆมันจะมีแบบน้ำกระชอก
อืม น้ำกระชอกก็แชร์กันเยอะ
กระชอก ดิฉันเนี่ย ยังคิดเลยนะว่าดีไม่มีใครว่ายน้ำอยู่ถ้ามีคนอยู่ในสระน้ำเนี่ยไม่รู้ชีวิตเขาเป็นยังไงปรากฏว่าหลังๆเริ่มมีการแชร์มา
ซึ่ง ตอนหลังก็เริ่มมีเออว่ามีคนอยู่จริง
ว่า มีคนแต่เขาก็สามารถขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยแล้วมีอีกหนึ่งภาพที่เป็นตึกที่ทองหล่อแล้วเขาจะมีแบบสะพานเชื่อมกันอ่ะ
อ่า เขามีสามอาคารต่อเอ
อ่า
บี ซี และคราวนี้เนี่ยเขาก็จะมีทางเชื่อมเพื่อใช้ Facility
ค่ะ
ฟิตเนสสระว่ายน้ำด้วยกัน
เออ ดิฉันยังคิดเลยนะว่าพอไหวแล้วทางเชื่อมมันขาดจากกันตอนนั้นยังคิดว่าเอ้ยเคราะห์ดีเนาะไม่มีใครเดินผ่านสะพานตรงนั้น
แต่จริงๆมีคนหนึ่งที่อยู่กลางสะพานแล้วก็เอาชีวิตรอดมาได้
ดูภาพนี้ค่ะ คือวันแรกๆที่มีการแชร์ภาพนี้มาดิฉันก็เอออย่างน้อยมันก็เป็นพวกเศษวัสดุเป็นอะไรที่
หวาดเสียวเนาะ
ที่ร่วงหล่นลงมาแต่หารู้ไหมคุณผู้ชมมีภาพนาทีชีวิตของโอปป้ายองจุนทำไมถึงเรียกอย่างนี้เพราะเขาเป็นชาวเกาหลี
เป็นชาวเกาหลีที่มาม
อืมี
ภรรยาเป็นคุณคนไทย
ค่ะ
แล้วก็มีลูกด้วย
ค่ะ
ขวบหนึ่ง
เอาชีวิตรอดมาได้นะคะอายุ สามสิบหก ปีอยู่บนสะพานเชื่อมแล้วก็ข้ามมายังอีกหนึ่งอาคารเรียกว่าเสี้ยววินาทีในช่วงที่มีแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวหลังคลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ไปเยอะมากเนี่ยหลายคนบอกโอ้โหครอบครัวนี้สุดยอดบางคนบอกว่าเลือกสามีไม่ผิดเพราะด้วยความเป็นห่วงลูกเมียยังอยู่อีกอาคารอ่ะ
อ่า
ตัวเองก็แบบกระโดดข้ามมาสุดชีวิตเพื่อที่จะได้มาอยู่ด้วยกันได้เนี่ยพระคุ้มครองปลอดภัยแล้วนะอะไรน่ากลัวมากๆว่ากันไปคืออย่างนี้ด้วยความที่พอเขาข้ามมาเนี่ยทางภรรยาและลูกเนี่ยลงจากตึกมาแล้วค่อยๆลงมาก่อนแล้วนะคะอาจจะสุดท้ายก็ได้ตามมาเขาบอกโอ้โหเนี่ยหวาดเสียวแทนสุดท้ายครอบครัวนี้ก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ
ลงมาก่อนแล้ว ก็ ต้องส่งผู้สื่อข่าวไปคุยด้วย
อืม
คุยกับทางฝั่งของภรรยาคุณสุกัญญายาท้วมหรือคุณโบคุณโบก็เป็นเจ้าของเพจสะใภ้เกาหลีนะมีคนติดตามใน TikTok ในล้านสาม คุณโบบอก ผู้ชายที่อยู่บนสะพานเชื่อมคอนโดตามที่ปรากฏในคลิปในสามีดิฉันเอง
ค่ะ
คอนโดเธอมีอยู่ด้วยกันสามอาคารตัวเธออยู่อาคารกลางเลยอาคาร บี ความสูงห้าสิบสามชั้น วันเกิดเหตุกำลังไลฟ์ขายสินค้าอยู่ที่ห้องห้องอยู่ชั้นสามสิบ กับลูกสาวอายุขวบหนึ่งเดือนสามีไปออกกำลังกายรอที่ฟิตเนส
ค่ะ
อยู่อาคาร C ก็นั่นก็หมายความว่าต้องผ่านทางเชื่อมจากอาคาร B ไปอาคาร C ถูกไหมซึ่งตัวอาคาร C เนี่ยสูงห้าสิบเก้าชั้น มีสะพานเชื่อมให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถเดินถึงไอ้ facility ที่มีให้กันเนี่ยได้จะได้แชร์ facility กัน ช่วงเกิดเหตุ พอแผ่นดินไหวเสร็จปั๊บเธอก็กระเตงลูกขวบเดือนนึงเนี่ยลงมาข้างล่าง ไม่รู้เลยว่าสามีต้องไปเผชิญกับเหตุการณ์โกงความตายขนาดนั้น พอสามีลงมาได้อย่างปลอดภัยมาเล่าให้ฟังว่าโอ้นี่เจออะไรมาบ้างเนี่ย ตอนแรกยังคิดว่าเป็นพายุลมแรงเฉยๆไม่คิดว่าเป็นแผ่นดินไหวก็พยายามจะเดินข้ามสะพานเชื่อมมา มาถึงกลางสะพานคราวนี้มันเริ่มสั่นแบบแรงเลยอะ
ค่ะ
เริ่มพยุงตัวเองเดินไม่ได้ทำได้แค่เกาะเอาไว้ให้มั่นคงแต่ก็ยังโดนเหวี่ยงไปกระแทก ผนัง เห็นไหมบางช่วงบางตอนจะให้ดูว่าตัวเองเนี่ยเจ็บตรงแขนเจ็บตรงไหนบ้างตอนนี้ยังเป็นแผลถลอกตามลำตัวและแขนยังบวมช้ำคืออยู่ในช่วงระบมเลยอ่ะ
คือไม่ได้คิดเลยว่าเขาจะต้องข้ามเอ่อสะพานมา แล้วที่ลงคลิปว่าโอป้าข้ามสะพานก่อนที่ข่าวจะออกอะค่ะ คือเขาลงมาแล้วเขาก็บอกเลยว่าเขากระโดดข้ามสะพานมานะ เหมือนในหนังเลยเขาพูดแบบนี้ค่ะ แต่ด้วยความที่เขาเล่าอ่ะเอ่อตอนนั้นอะเขาบอกว่าโบก็ถามเขานะว่า แล้วมันแยกแล้วตอนนั้นเห็นพื้นข้างล่างไหมเขาเห็นข้างล่างไหมเขาบอกว่าตอนนั้นยังไม่แยกกำลังเหมือนกับเหล็กมันขึ้นมาแล้วอะ คือพื้นมันก็คือแตกแล้ว แต่ว่ามันยังไม่แยกออกจากกันนะคะ เขาก็กระโดดข้ามมา หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงแบบปั้งอะไรเงี้ย แล้วแต่เขาก็ไม่ได้หันไปดู เขาก็คือวิ่งลงไปเลย โบก็ถามเขานะว่า ตอนนั้นทำไมกล้าข้ามเข้ามา เขาบอกว่ามันยังไม่ได้แตกแบบแยกออกมาเลย มันแค่มีเหล็กปะทุขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม คือประเมินประเมินแล้วว่าข้ามได้แน่นอนก็เลยต้องข้ามมา
เขาก็เลย ใช่ใช่ เขาบอกว่าถ้ามันแยกเขาก็คงไม่ข้ามเหมือนกัน แต่โบก็คุยกับโอป้าว่า แต่ถ้าเกิดวิ่งกลับไปก็ไม่น่ารอดนะ เพราะว่าตึกเอียงขนาดนั้นแล้ววิ่งกลับไปมันก็คือสระว่ายน้ำใหญ่มากตรงนั้นนะคะ
โห เล่ามานี่ยังกันในหนังนะคุณผู้ชม แต่นี่คือชีวิตจริงที่ต้องเอาตัวรอดนะคะ แล้วตอนนี้ครอบครัวของคุณโบย้ายก่อนนะ ไปพักย่านสายไหมก่อน เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปตรวจสอบที่คอนโดไปดูซิว่าเอ๊ะสภาพคอนโดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
เมื่อ เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีที่ผ่านมาไปดู X ของ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีนะครับที่ติด แฮชแท็ก แผ่นดินไหวบอกว่าปภ.ประกาศลดระดับความรุนแรงจากระดับสามเป็นระดับสองแล้วเมื่อสามสิบมีนาคมที่ผ่านมา สาระสำคัญคืออะไรของเดิมเนี่ยตอนที่เป็นระดับสามคนที่จะมีหน้าที่บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติคือรัฐมนตรีมหาดไทย พอลดระดับเป็นระดับสองก็จะคืนอำนาจให้ทางผู้ว่าทั้งผู้ว่าแต่ละจังหวัดและผู้ว่ากทมให้ดำเนินการภายใต้พรบปภปีห้าสิบประสานงานและจัดการในพื้นที่ตัวเองได้ต่อไปนะครับแต่ว่าปภจะเป็นตัวกลางประสานงานติดตามและสนับสนุนการทำงานของทุกพื้นที่ขอให้พี่น้องประชาชนกลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติโดยเร็วค่ะอันนี้คือที่นายกรัฐมนตรีโพสต์ใน
ค่ะ
X นะครับ